ตำนาน สู่พระเอก ร้อยล้านภาพยนตร์ ไทย มาวันนี้ ที่จากไป ใจไทย ขอ เทวา อารักษ์ ทั่วแดนไตร พาดวงจิต จุติใน แดน พิมาน แม้วันนี้ ตัวจากไป ชื่อยังอยู่ น้อมรำลึก เชิดชู สู่ลูก หลาน อันบุคคล เป็นที่รัก เป็นตำนาน คือพระเอก ตลอดกาล ตลอด ไป
โอเคยัง
ใส่กลุ่มใส่กลุ่ม
เริ่มเลยนะ พี่เก่งวันนี้เรามาร่วมไว้อะไรศพพี่เมฆเป็นวันสุดท้ายเราได้ขับเสภาด้วยยังไงบ้างครับ
อ่ะ ครับ ก็มาร่วมส่งพี่เมฆครับเอ่อ จริงๆต้องบอกว่า มันมันผ่านไปเร็วมากเลยเพราะเพราะเรา เอ่อคุณแม่ค่อนข้างสนิทกับทางทางโรงเรียนนะครับเขาจะอัปเดตเพราะว่าน้องอะ มาเรียนอยู่ตลอดแบบนี้ครับแล้วคราวนี้ก็เลย คือช่วงที่ตอนตอนที่อยู่ในในห้องอะครับก็ก็ยังอัปเดตอาการกันอยู่แต่ว่าสักพักหนึ่งก็คุณแม่ก็โทรมาบอกว่า ว่าว่าไปแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็รอให้ครอบครัวเขา บอกก่อนนะ official แล้วก็ ค่อยแจ้ง
อย่างบทเสภาที่ขับวันนี้เราแต่งขึ้นจากอะไรยังไง
โพเสภาก็แต่งขึ้นก็เขียนเรื่องราวของพี่เมฆเลยครับเขียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพระเอกเรื่องในใจดวงใจของทุกคนนะครับจริงๆต้องบอกว่าคอนมันจะมีคอนเสิร์ตพรุ่งนี้เนาะ
อืม
คือคอนเสิร์ตตอนแรกมีอยู่แล้วแต่แต่ตอนแรกเป็นคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อช่วยช่วยเหลือพี่เมฆครับแต่แต่จะถึงคอนเสิร์ตอยู่แล้วอะใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ปักอยู่ในตารางแล้วเราก็ไม่คิดว่า
อืม
มันจะเป็น accident แบบนี้มันกลับกลายเป็นต้องปรับโหมดของคอนเสิร์ตแทน
อืมจริงๆเราช่วยสอนเนนมาร์คร้องเพลงด้วยใช่ไหมค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เอ่อ ทุกครั้งที่เจอน้องเจอพี่เมฆพี่เมฆจะฝากน้องเสมอเสมอว่าถ้ามีอะไรเรียกใช้น้องได้เลยแต่จริงตัวน้องเป็นน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็เป็นคนที่รักเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงนะฮะรักเรื่องการแสดงต่างๆผมผมคิดว่าเขาไปได้ไกลฮะ เอ่อก็อยากจะส่งน้องให้ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับก็อยากให้พี่เมฆเดี๋ยวมองจากข้างบนเลยและชื่นชมความสำเร็จของน้อง
จริงๆย้อนพอย้อนกลับไปเราพอเราทราบข่าวทราบตอนที่อยู่ในห้องซ้อมกับน้องหรือว่ายังไงครับ
ถ้าตอนที่อ่าในในห้องที่โรงพยาบาล
อ๋ออยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
ใช่ผมผมไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแต่มีการอัปเดตข่าว
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่นะฮะ
อ่า
มันประมาณห้าทุ่มจำจำเวลาไม่ได้อะ
เออ
ก่อนจะเสียแค่แป๊บเดียวแล้วก็อีกแป๊บหนึ่งก็ก็ทราบแต่ว่าให้ครอบครัว
อืม
official ก่อน
อย่าง อืม อย่างเพลงที่เราจะ อ่า สอนน้องเนี้ย เหมือนกับมันเป็นแรงบันดาลใจของน้องที่น้องอยากร้องให้พ่อฟังด้วยใช่ไหม
ครับผม
อืม ตอนแรก
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ทุกๆอย่างแหละครับเพราะเอ่อ
อืม
จริงๆเนี่ยจะกำลังจะครบรอบวันที่ปีที่แล้วพี่เมฆก็ยังมาที่บ้านเราเราบวงสรวงกันที่บ้านเนาะพี่เมฆก็ยังมาร่วมงานเอ่ออาจารย์ก็ยังฝากความคิดถึงยังยังพูดกันถึงแกทุกวันนะแต่ว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วอะ
อย่างตอนที่เขาฝากฝากลูกมาเรียนกับเราเป็นยังไงบ้างครับเขาฝากฝังยังไง
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะว่าเฮ้ยฝากมาร์คด้วยนะครับครับผม แล้วก็แล้วก็ เป็นครอบครัวที่สนับสนุนนะครับน้องน้องเนี่ยรักในการร้องเพลงคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนนะครับเราก็อยากจะแบบ train ให้ทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็มีกิจกรรมอะไรเนี่ย เอ่อน้องร่วมทุกอย่างเลยน้องร่วมทุกอย่างเลย
อืมอย่างลูกศิษย์คนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ขยันน่ารักครับแล้วก็ไม่ดื้อครับดีนะครับอืม
อืม
มีแววดีเก่งเชื่อว่า รอดูผลงานของน้องนะครับ ครับผม
วันที่ยี่สิบหกน้องก็ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าร้องเพลงเกี่ยวกับยังไงพอบอกได้ไหม
เอาเป็นเซอร์ไพรส์ดีไหม <laughs> เพราะไม่รู้เณรจะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวตามปรึกษาเณรก่อน
แต่ว่าก็น้องก็ร้องให้พ่อด้วย
ครับ ครับครับ
อย่างพี่เก่งได้มองไหมครับว่าเราจะสานต่ออนาคตของน้องเขายังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นนักร้องและเป็นคุณครูด้วย
เอ่อ คือเก่งว่าบางอย่างต้นทุนบางอย่างคุณพ่อสร้างมาแล้วเก่งเชื่อว่าน้องนะสามารถต่อต่อจากต้นทุนตรงนั้นได้
อืม
แล้วก็เชื่อว่าน้องจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับให้กับ เอ่อศิลปินในเจนเขาครับเพราะความรู้ความสามารถของเขาน่ะมีค่อนข้างสูงครับผม ก็พยายามจะผลักดันทุกทุกทุกวิถีทางแหละครับ แล้วก็เขาชอบเรื่องเรื่องเรื่องความเป็นไทยอะไรแบบนี้ด้วยอาจจะสอดแทรกตรงนั้นเข้าไปครับ ครับ
อืม โอเคครับ
ขอกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของฌาปนสถานวัดสิริพงศ์นะครับให้การให้ความสะดวกกับงานนี้ ขอบคุณศิลปินดาราทุกคนที่ได้มางานนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกช่องทุกสถาบันทุกรายการที่มา สามเณรองค์นี้ก็
พี่พีทเปิดหน้ากี่โมง อันไหนเอาสูตรมาไม่ใส่สูตร
นี่ไงไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ตากแดดร้อน เก๋มาก
บรรยากาศ